กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผม มิชชั่นจี นะ วันนี้เราอยู่ใน SoulWorker วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ผมจะมา จะบอกว่าไงอ่ะ มันเป็นอีเวนต์ของ ตอนนี้นะครับ เนี่ย อีเวนต์ที่ว่า เราเล่นจบด่านแล้วเราจะได้ เอ่อ ไอ ไอเนี่ยเค้กตัวนี้มานะ เค้ก มันชื่อว่าอะไรนะ ผมเรียกว่าเค้ก เค้กตัว เอ แล้วกันเนี่ย เรียกง่ายๆ สั้นๆนะ ได้เค้กมา เค้กนี้เอาไปทำอะไรเหรอครับ มันคงไม่เอาไว้กินแน่นอน เขาบอกว่าเอาไปใช้ในอะไรอะ กาลูทอน จี โอ้ ช่างมันเถอะ <laughs> อ่านยากจริง เออ เอามากับไอใช้กับคุณหมีเนี่ยนะครับ นี่นี่นะ ใช้กับคุณหมีนี่ ใช้ เอ้ย ไม่ใช่ผิดอัน ผิดอัน ผิดอัน นี่ใช้ตรงนี้ครับ โอเคนะ เค้กนี่นะครับ อ่า มันจะ drop ได้จาก dungeon นะ เอ่อ ที่เราลงเนี่ยแหละ ผมไม่รู้ว่ามันจะสุ่ม drop เท่าไหร่นะ เอ่อ เดี๋ยวจะมีไอคลิปตอนหลังจบ dungeon ให้ดูว่ามัน drop นะครับ เวลาจบ dungeon แล้ว อย่าร้องสิ เราอย่าร้องสิ <laughs> อัดอยู่อย่าร้องสิ <laughs> ก็ หลังจากจบ dungeon นะครับ เราก็จะได้เค้กมานะ โอเค ดู item ที่ได้อะไรมั่ง มี สี่สิบเจ็ด ชิ้นนะ ไอ้ สี่สิบเจ็ด ชิ้น โอเค จบภารกิจแล้ว จาก สี่สิบเจ็ด ชิ้นนะ เราก็จะเป็น หกสิบสาม นะ เดี๋ยวดูก่อนนะ เราได้เค้กกี่อันเอ่ย หนึ่งรอบได้ สิบหก อัน อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันได้ สิบหก อันชัวร์ๆไหม แต่ว่า คือมันได้ตอนจบดันเนี่ยแหละ โอเค ไป หลังจากนั้นให้เรามาที่นี่ครับ ใน กาชาคุณคุณและคุณนะ นี่เข้ากดเลือกอันที่สอง คุณเข้ามาก็จะเห็นนี่ครับ เป็นอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แน่นอนครับ ลองเลือกสักอันหนึ่งเห็นไหม เขาจะบอกว่าใช้เค้กกี่อัน ใช้เค้กทำอะไรบ้างนะ นี่เห็นไหมเห็นไหม เราติ๊กตรงนี้ครับ ไอ้ที่สามารถ craft ได้นะ นี่ตรงนี้ คุณจะเห็นว่าเราจะโอ้ craft ได้เยอะเลย แต่ที่สำคัญครับให้คุณคุณเก็บพยายามสะสมก่อนนะ สะสมก่อน เพื่อที่จะมาแลกตรงนี้ก่อนครับ ไอ้ไอ้นี่นะ ไอ้ไอ้นี่ อิน ไอ้ตั๋วตั๋วผมเรียกว่าตั๋วอะไรขยายคลังตัวละครนะ เห็นไหมที่เราต้องใช้ เนี่ยไอ้ตั๋วแบบนี้นะ มันใช้หกสิบอัน พยายามสะสมให้ได้หกสิบอันก่อนนะครับ แล้วก็มันสามารถแลกได้สองครั้งนะ ก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเค้กนะ ในการลงเพื่อมาฟาร์มเอาวันนี้นะสองครั้งคุณก็จะเปิดคลังได้เท่าไหร่เอ่ยกี่ช่องนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สิบสองช่องนะ สองอันก็เท่ากับว่าคุณเปิดได้ยี่สิบสี่ช่องนะ โอเค แล้วก็ยังมีคลังเก็บของอีกนะ อีกสองอันนะ แล้วก็สิ่งที่ต้องแลกอีกที่น่าสนใจที่จะแลกอีกก็มีไอ้นี่ครับ พวกการ์ดนี่ก็น่าสนใจนะ อ่าแลกการ์ดระดับ ไอ้อันนี้น่าจะ random ระดับช่วงไหนเอ่ย มันก็น่าจะ random กับหลายๆช่วงแหละ ผมไม่ชัวร์เท่าไหร่นะไอ้ไอ้การ์ดอันนี้สามดาวขึ้นไปใช่ไหมสามดาวหรือว่าสูงกว่า อันนี้เอ่อ อันนี้ผมเคยแลกไปแล้ว มัน random ได้การ์ดพิเศษหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ การ์ด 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 พูดถึงการ์ดแล้วก็เรามาที่นี่ครับ ไอจิอ่าตอนล็อก ไออีเวนต์ผู้เล่นใหม่นะเขาก็แจกการ์ดให้ด้วยนะ นี่เห็นไหมเห็นไหมการ์ด เราก็อ่ะลองกดใช้ดูสักอันหนึ่งการ์ดเอาไปมันจะทำอะไรได้อ่ะใช้ไปสักอันหนึ่งขำๆ โอเค สุ่ม โอ้โห สีอะไรเนี่ย จั่วการ์ดออกมา ได้การ์ด passive นะ Shield and Dagger เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Defense บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วิ cooldown ยี่สิบ วิ โอเค อ่ะ เก็บไป ช่างมัน จากนั้นคุณได้การ์ดมาแล้วใช่ไหม คุณก็กดใช้เลยก็ได้ครับ หรือว่าจะเก็บไว้ก็ได้ อันนี้ผม ไอ้ที่ อันนี้ที่ผมไม่สามารถกดใช้ได้ก็คือมันซ้ำนะ แล้วการ์ดจะไปอยู่ไหนล่ะ นี่นี่นี่ การ์ดก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ นี่เห็นไหม จั่วการ์ดขึ้นมา เนี่ยเราก็ได้ deck ของเราแล้ว การ์ดเราก็จะเอามาใส่ในสล็อตนะครับ เวลาเราเข้า dungeon เราสามารถกดได้นะ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ การ์ดที่จะกดได้มันจะขึ้นว่า Active นะ การ์ดประเภท Active นะ นี่มันจะสามารถกดได้ ส่วน Scrap นี่ผมลองแล้วกดไม่ได้ แต่ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ประมาณ ไอไอไออย่างไออย่างที่ผมดูคือมันได้ Double อี เอ็กซ์ พี นะ แต่ไม่รู้ว่า Double แค่ไหนยังไงก็ไม่รู้กัน <laughs> สำหรับอาจจะเป็น double เฉพาะไอตัวตัวตัวละคร monster ตัวนี้อย่างเดียวก็ได้ อันนี้ก็ไม่รู้นะ ผมก็ใส่ใส่ไว้แหละเผื่อมันจะได้ แล้วก็การ์ดพวก passive นะครับ มันจะทำงานอัตโนมัตินะ บางทีนะ แล้วก็มันจะมี cooldown ของมันด้วย คุณจะสังเกตว่าเวลาเราจั่วทำกิจกรรมใน dungeon นะ ถ้าไอตอนคลิปผมลง dungeon อ่ะ อาจจะมี cooldown ไอตรงนี้หมุนอยู่นะ ก็สังเกตกันดีมันก็จะหมุนนะครับ เห็นไหมพวก passive นี้มันก็จะจะมีบอกประมาณว่าทำงานตามนี้นะ เมื่อโดนโจมตีได้ Attack เพิ่มอย่างนี้บ้าง เมื่อติด Critical นะได้ Attack Speed เพิ่มประมาณ หก วิก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่การ์ดทั่วไป อ่า บางอันก็จะมีบวก เอส วี หก เอส จี หกเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินะ เมื่อใส่นะ ก็มันก็จะมีค่าสถานะแล้วแตกต่างกันไปครับ บางอันก็ไม่รู้ทำอะไร ไอ้ที่ผมใส่อันเนี้ยคือ ผมยกนิ้วให้เลยแม่งเจ๋งมากเลย ถึงมันจะเป็นสามดาวเหอะคือมัน activate ปุ๊บผมเห็นไหมมันบอกว่าจะ summon ไอ้ golem ออกมาเป็นเวลา สามสิบ วิ ในการผมเอามาเนี่ยเหมือนเหมือนตัวล่อนะ เวลาคับขัน แต่ว่าไม่ได้กดใช้ให้ดูตอนลง dungeon นะ แต่ไว้กดใช้ในคลิปอื่นแล้วกันนะอันนี้ก็อันนี้เพื่อนเราตายหรือเปล่าเราได้ Attack เพิ่ม หกสิบ วินะ ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ดวงนะครับ กาชาอีกแล้วนะครับนะแล้วแต่ดวงท่าน และการที่คุณเอ่อ craft มาเนี่ย แล้วเอาอันนี้มาใช้นะ สี่สิบห้า เค้กในการเอาการ์ดเนี่ยครับ ก็ฟาร์มมาเถอะครับ ดีครับ ผมบอกก่อนดีอ่ะ ไอซีรีส์เนี้ยดี ฟาร์มฟาร์มไปเถอะ เพราะว่าเค้กมันได้ค่อนข้างง่ายในการลง dungeon หนึ่งรอบนะ แล้วก็ถ้าแลกไอ้พวกนี้ครบแล้วนะ ทั้งการ์ดทั้งอะไรครบก็ลองดูอันอื่นก็ได้ครับ นี่ มันมีอันอื่นให้แลกต้องเยอะ อ่า bonus key ก็ได้นะครับ ก็ดีเหมือนกัน อันนี้อีเตอร์ก็เอาไว้ craft ของน่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิด บี พี Point อ่า เอา point เพิ่มเติมได้ อันนี้เพิ่ม Recovery เอฟ จี เอาไว้ลงดันนะ อันนี้ก็น่าแลกเหมือนกัน อ่า ไอที่มันพวกจำกัดจำกัดเนี่ยคุณแลกให้ครบเลยนะ เนี่ยแลกให้ครบเลยนะ แล้วจากนั้นคุณค่อยมาแลก อ่า ไอตัวเนี้ย ไอนี่ก็ได้นะ เพื่อเอาไว้ฟาร์มเล่นกันยาวๆนะ สำหรับกิจกรรมนี้นะ หาเค้กมานะง่ายๆ ลงดัน ก็สำหรับเอ่อ SoulWorker กับผม มิชชั่น จี นะ มาแนะนำ กิจกรรมนะครับ ว่าไอ้เค้กเนี่ยมันเอาไปทำอะไรนะ สำหรับคนที่ไม่รู้นะ คนที่รู้แล้วก็ ขยันฟาร์มนะครับ จะได้เล่นกันแบบทั้งวันทั้งคืนเลยแหละ กับผม มิชชั่น จี ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กราบสวัสดีครับ